ขอตัดทรงไอจุกครับเนี่ยทรงไอจุกแล้วก็เริ่มทำงานเลยครับทรงไอจุกเนี่ยเราจะเอาไว้ตรงกลางนะครับทรงไอจุกก็เรียกทรงทรงไอจุกนี่คือครับวิธีตัดไอจุก,กก็คือแบ่งกลางศีรษายอย่างนี้ครับเนี่ยทำอย่างนี้ให้อ้อมหัวเลยครับ นี่วิธีตัดทรงไอจุกนะครับนี่ไอจุกนี่คือหมายามว่าตัดคนหัวจุกนี่จะต้องทําแบบนี้ทุกครั้งเอามือจิ้มไว้ตรงกลางแล้วก็เอากระเรีนนี่เดินอ้อมหัวเลยนี่คนนี้จะตัดทรงไอจุกครับนี่ดูนะครับแบ่งผมจุกให้ชัดเฉียเลยนี่ไม่มีรอยโคง้งรอยเ่้าธรรมดาชื่อทรงไอ้จุก ทรงไอ้จุกนี่ด็กคนไหนนะนายว่าสามว่สามอยากตัดผมไอจุกเขามาขอตัดเพราะว่าเราก็ต้องทําให้ทรงไอจุกนี่ตัดง่ายนะครับดูนะครับดูทำอย่างนี้เลยแบ่งเป็นกลางแบ่งเป็นกลางศีรษะแล้วก็ดึงผมลงอย่างนี้นี่มันจะเป็นทรงไอ้จุกสวยงามมากเลยครับผมขอตัด ก็ตาไม่เป็นไรหลับตาปัดไว้เอออย่างนี้ครับทรงไอ้จุกในี่ใช้เวลาตัดไม่นานนะครับเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บช่องไอ้จุกนี่อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนไหมบอกว่าเอ้ยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอะไรยังพูดไปได้นะเออไม่นะไมไเลยเลยมีเฟซไหมมีโทรศัพท์ไหมไม่ครับแล้วชอบเล่นอะไรบ้างการ์ตูนเกม เล่นเกมอย่างเดียวนี ục, ่แต่เกมโอ้เก่ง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 เกมที่สนุกที ía, ่สุดคือเกมอะไรนี่นะครับทรงไอจุกครับเอาครับเออนี่ตัดแบบนี้ครับทรงไอจุกแล้วก็ทำอย่างเงี้ยแบ่งงกลางศีรษะให้ได้ก็พอนี่ข้างหลังก็ตัดอย่างเงี้อยอืม ครับทรงไอจุกตัดง่ายมากครับนี่รู้สึกช่างอ้อนจะพอใจแล้วร้านคนก็มีคนมาตัดอยู่ประมาณสักสิบกว่าคนนี่แหลนะเนาะทรงไอจุกนี่เนาะ,ะแต่ว่าทรงไออะไรเมื่อกี้นี้ทรงไอสามห่วงวิคัสนึงล้าน 1, 000, คนไม่มีคนมาตัดเลยแต่เขาชอบเขามาเล่นเขาหยุดวันเสาร์เขาอยากเอาผมไปโชว์โชว์ทำงานเที่ยวงานอีเวนต์งานอะไรอย่างเงี้ยครับตัดไปโชว์อันนี้ทรงไอจุกครับเนี่ย ตรงไอ้จุกนี่สบายมากเลย,ย,เ,ออยเห็นไหมครับเออชอบใจชอบใจค่อยๆท่นี้เราที ตงไอ้จุกนี่ต้องให้ลวมตาเนาะใช่ไหม,มให้ลงมตาดูแลลงมตาอะไรนะนีลวมตาอะไรบ้างที่ดูแลตรงนี้จุกครับเนี่ยดูนะครับเสร็จแล้วครับครับวัน